Action ถัดไปของเขาหรือสิ่งที่เขาคิดจะทำต่อจากนี้นะคะ เป็นพลังงานของคนที่ต่างคนต่างนิ่งเงียบกันไป หรือบางคู่ก็เลิกลากันไปแล้วนะคะ ลองมาฟังคำตอบกันนะ เป็นการทำนายโดยรวมอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูดวงเพื่อเป็นแนวทางและเป็นกำลังใจให้กันค่ะ มาดูซิว่าหลังจากที่ต่างคนต่างนิ่งเงียบกันไปแล้วอะ action ถัดไปที่เขาคิดจะทำอะ คืออะไร เลือกไพ่สักครู่นะคะ มาดูซิว่าเขาคิดจะทำอะไร สิ่งที่มองเห็นจากไพ่นะคะ สิ่งที่หมอมองเห็นในตรงนี้นะคะ ดูเหมือนว่าคนคนนี้ เขาจะยังไม่ได้ไปไหนนะคะ ถึงแม้ว่าบางคู่นี่อาจจะเลิกลากันไปแล้ว หรือบางคู่ก็อาจจะแค่ต่างคนต่างนิ่งเงียบกันไป แต่พลังงานของเขาอะอยู่ในสถานการณ์ของคนที่เหมือน ยังไม่รู้ว่าจะตัดสินใจยังไง มันยังมีความลังเล มันยังมีความสับสนอยู่ แล้วก็มันยังมีพลังงานของคนที่ยังมีความเสียดาย ยังมีความหวงแหน ยังไม่ได้อยากที่จะ ปล่อย connection นี้หรือความสัมพันธ์นี้ให้หลุดลอยไป นะคะ แล้วก็ในขณะเดียวกันนะมันก็ยังมีการ ทบทวน มีการชั่งใจ นะ คือมันยังอยู่ในระหว่าง process ของการชั่งใจ การวิเคราะห์ การหาเหตุและผลมาสนับสนุนการตัดสินใจอยู่ เพราะฉะนั้นน่ะต่อให้คุณจะเลิกหรือห่างกันไปอ่ะ หมอมองว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันยังไม่ได้จบจริง เพียงแต่ว่าเขายังไม่รู้เหมือนกันว่า action ถัดไปอ่ะของเขาอ่ะ เขาควรจะทำยังไง ช่วงนี้เขารู้สึกว่าการที่เขาอ่ะได้เป็นโสดเนี่ยมันก็ดีเหมือนกัน ความโสดเนี่ยมันทำให้เขาได้เป็นอิสระ ได้เป็นตัวของตัวเอง นะคะ อยากจะทำอะไรก็ทำ อยากจะคุยกับใครก็ได้ หรือไม่อยากคุยกับใครก็ได้ เขามีเวลาเพื่อตัวเองมากมายอ่ะ บางคนก็เอาเวลาไปโฟกัสในกิจกรรมต่างๆนะคะ หรือบางคนก็เอาเวลาไปโฟกัสในเรื่องของการงาน นะคะ ใช้ชีวิตของเขาเรื่อยๆอ่ะสนุกสนานอ่ะ เป็นพลังงานของคนที่เหมือนได้ย้อนวัยกลับไปเป็นเด็ก อยากทำอะไรก็ทำนะ ไม่ต้องมานั่ง รับผิดชอบความรู้สึกของใคร หรือไม่ต้องมานั่งถูกจำกัดสิทธิและอิสรภาพอะไร นะคะ ซึ่งตรงนี้มันก็ดีกับคุณนะ เพราะว่า เขายังไม่ได้คิดที่จะเปิดใจให้คนใหม่ๆอย่างแน่นอน ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีแต่คนเข้าหาเขา มีแต่คนอยากจะเข้ามา เปิดใจเขา แต่เขายังมีกำแพงที่ปิดกั้นอยู่ ซึ่งส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าเขายังรักอิสระ เขายังไม่อยากที่จะเปิดใจให้คนใหม่ๆ เขายังไม่อยากถูกควบคุม แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งก็คือเขายังอยู่ในกระบวนการตัดสินใจอยู่กับบางเรื่อง ซึ่งเรื่องนั้นก็คือเขายังตัดคุณไม่ขาด เขายังคิดอยู่ว่าจะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์นี้ เพราะรู้สึกว่าเขาก็ยังไม่ได้อยากที่จะสูญเสียคุณไปจริงๆ อยู่ในสภาวะที่เหมือนมันมีเรื่องต้องตัดสินใจ เหมือนมันมีทางเลือกอะไรบางอย่างอยู่ ดูซิ action ถัดไปของเขา 5 ดาบ The Star เขาเป็นคนอีโก้นะคะ แล้วก็เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบ ไม่รีบร้อน เขายังรู้สึกดีกับคุณอย่างแน่นอนสิ่งที่เห็นนะคะ เพียงแต่ว่าส่วนหนึ่งคือเขาก็รู้สึกอีโก้ ถ้าจะต้องมาง้อก่อนมันก็เสียฟอร์ม นะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าการที่เขาอยู่กับตัวเองแบบนี้มันก็สบายดีเหมือนกัน มันเป็นบรรยากาศของคนที่เหมือนอยู่ในช่วงพักร้อน พักฟื้น ฮีลใจตัวเองนะคะ แต่สิ่งที่เห็นก็คือเขาก็ยังรู้สึกดีกับคุณนะ แล้วก็เขายังเสียดายยังอยากที่จะมีคุณไว้นะคะ คุณกับเขายังตัดกันไม่ขาดหรอก นะคะ พลังงานของคนที่มีพลังงานของความเป็นเนื้อคู่กัน อาจจะมีในเรื่องบุพเพสันนิวาสที่ยังโยงใยกัน หรือยังมีด้ายแดงที่ยังเชื่อมโยงกันอยู่ คุณกับเขามีเคมีแล้วก็ความชอบรสนิยมหลายอย่างที่มันตรงกัน นะคะ และนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาก็ยัง move on จากคุณไม่ได้ เขาก็ยังเอาคุณออกจากความคิดไม่ได้ หรือก็ยังไม่พร้อมที่จะตัดคุณออกไปจากใจเขาจริงๆ มีความเสียดายนั่นแหละ เสียดายในความที่คุณอาจจะรู้ใจเขามากที่สุด เข้าใจเขาได้ดีที่สุด แล้วก็ชอบอะไรเหมือนเขามากที่สุด The Lover 10 เหรียญ มีพลังงานของความเป็นเนื้อคู่กัน นะคะ มีบุพเพสันนิวาสที่ยังโยงกันอยู่ ยังตัดกันไม่จบหรอก นะคะ เดี๋ยวเชื่อว่าเขาจะต้องมีการ take action มาที่คุณอย่างแน่นอน 4 ดาบ เป็นการพักค่ะ เพราะฉะนั้นในตอนนี้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา ค่อนข้างที่จะแน่นอนอยู่แล้วว่าไม่ใช่การจบจริง แต่เป็นการพักจากปัญหาต่างๆ เป็นการพักเพื่อ ไป เหมือนไปฮีลใจตัวเองไป set zero สิ่งที่ทำให้รู้สึกอึดอัดใจ สิ่งที่ทำให้รู้สึกว่า มันไม่โอเคเหมือนไปล้างความรู้สึกที่แย่ๆออกนะ เป็นช่วงของการพักผ่อน เป็นช่วงของการพักฟื้นนะคะ เพราะไพ่ใบนี้มันจะเกี่ยวกับเมื่อเราอยู่ในช่วงที่รู้สึกว่าร่างกายมันเจ็บป่วยหรือร่างกายมันไม่ไหวแล้วมันจะต้องมีการพักนะคะ พักจากปัญหาต่างๆ ค่ะ แต่แน่นอนอยู่แล้วค่ะ การพักมันก็ไม่ใช่การจบ คุณยังเป็นคนที่เขารู้สึกว่า เป็นสิ่งที่เขารู้สึกว่ามีค่า เป็นสิ่งที่เขารู้สึกว่าน่าสนใจ นะคะ จะพูดอีกในแง่หนึ่งก็คือเขาก็ยังมองว่าคุณยังมีประโยชน์อะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่าน่าเสียดาย ยังไม่ได้อยากที่จะปล่อยไป ยังอยากที่จะ เก็บคุณไว้นะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ เขามองว่าคุณเป็นคนเก่ง แล้วก็เขาเป็นคนที่เขามองว่าคุณเป็นคนที่ บางคนนี่คือเขามองว่าคุณฐานะการเงินดี หน้าที่การงานดี หรือบางคนเขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่มีความสามารถจัดการกับทุกๆเรื่องที่ยาก นะคะ อะไรที่ยากอะไรที่ท้าทาย เขามองว่าคุณจัดการได้หมดนะคะ แล้วเขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่ perfect สมบูรณ์แบบ ไพ่ Strength อ่ะ คือคนใครก็ตามที่เป็น Strength นะ เวลาเขาจะเลือกคู่เนี่ย เขาจะมองไปที่ความ perfect นะคะ แบบเป็นพวก perfectionist น่ะ ดังนั้นน่ะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาถ้ามองมุมกลับ ก็คือเขาก็มองว่าคุณ perfect ตรงตามทุกอย่างที่เขาต้องการที่จะมี นะคะ ดูสิ เปิดไพ่ต่อไปเรื่อยๆนะ ในวันที่เขาเดินออกจากคุณไปอ่ะ มีความโหยหา มีความอาลัยอาวรณ์ เหมือนจากไปทั้งที่ใจยังรัก แต่ว่ามันก็ได้ผ่านการพยายามมาจนถึงจุดที่เขารู้สึกว่าเขา พยายามต่อไม่ไหวอ่ะ เขาจึงเลือกที่จะเดินออกไปจากความสัมพันธ์นี้นะคะ ดูสิ แน่นอนนะคะ ไพ่6ดาบเป็นไพ่ที่บอกว่าเมื่อมันเกิดปัญหาและอุปสรรค เราจำเป็นที่จะต้องทิ้งระยะออกไปก่อน รอให้สถานการณ์มันดีขึ้น นะคะ มันไม่ใช่เวลาที่เราอ่ะจะต้องมาเผชิญหน้า อะไรในตอนนี้นะคะ ไพ่เดวิลคุณกับเขาอ่ะยังตัดกันไม่ขาดนะ ยังมีพลังงานบางอย่างที่ดึงดูดคุณกับเขาไว้ด้วยกัน มีในเรื่องของ passion เสน่หานะคะ หรือบางคู่ก็คือมีในเรื่องของเวรกรรมนะ ไพ่ The Lover ไพ่ Devil มีในเรื่องของบุญกรรมสัมพันธ์กัน ยังตัดกันไม่ขาด แล้วเวลาที่เขาคิดถึงคุณบอกเลยว่าถ้าเคย 18 บวก เขาก็ยังติดใจในเรื่อง 18 บวกของคุณอยู่ แต่ถ้าไม่เคยมีเรื่อง 18 บวก นั่นก็คือเขายังคิดถึงคุณในแง่ที่แบบรูปร่างหน้าตาของคุณน่ะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ โดยเฉพาะ Devil เนี่ยขยายไปที่ Strength น่ะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ อาจจะรูปร่างหน้าตาดี ทรวดทรงองค์เอวดี หรือว่าแต่งตัวดีก็ได้นะคะ โอเค จะมีการ take action กลับมานะคะ energy ของไพ่อะ อัศวินขี่ม้าหันหน้ากลับเข้ามาทาง Devil เนี่ย เขายังตัดคุณไม่ขาด เวลาเขาคิดถึงคุณอะ คุณยังมีเสน่ห์ ยังมีผลต่อใจเขานะคะ แล้วก็เชื่อว่ายังมีพลังงานที่ดึงดูดเขาที่อยากให้เขาอะ กลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ นั่นคือ สิ่งที่เกิดขึ้นจากตรงนี้ก็คือ action ถัดไปของเขาก็คือเมื่อวันหนึ่งที่เขาพักฟื้นนะคะฮีลใจตัวเอง รอวันที่เขาสบายใจ รอวันที่เขาพร้อมจริงๆอ่ะเขาจะมีการติดต่อกลับมา เพราะว่าเขาก็ไม่ได้คิดที่จะตัดขาดคุณตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคะ นี่คือคำทำนาย อย่าลืมคอมเมนต์รับคำทำนาย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องของนัชชาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ